ระทรวงเกษตรนั้นก็เสนอให้พิจารณาอนุมัติงบประมาณ 68 งบกลางพูดง่ายก็คือเป็นงบฉุกเฉินพิเศษนั่นแหละครับเพื่อที่จะเป็นเงินสำรองจ่ายให้กับกรณีฉุกเฉินและจำเป็นวงเงินทั้งหมดประมาณ 2,500 ล้านบาทนะครับในเดือนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วใครได้บ้าง อย่างที่ผมนำเรียนไว้นะครับสปช.เคยบอกแล้วเรื่องของบ้านหายทั้งหลัง 230,000 เรื่องบาดเจ็บล้มตายเรื่องการล้างโคลนเรื่องเยียวยา 9,000 10,000 อะไรต่างๆอันนั้นล็อตแรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของพืชผลทางการเกษตรครับเนื่องจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีสภาพปัญหาเกษตรกรก็ขายพืชผลทางการเกษตรได้ไม่เต็มที่รายได้ก็ถดถอยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีก็สอบถามในที่ประชุมครับสุดท้ายก็อนุมัติแล้วใครล่ะได้บ้างท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมลองฟังนะครับผมเอาเฉพาะกว้างๆนะครับยอดประมาณ 1,570 ล้านบาทก็คือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบภัยเริ่มตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน 68 นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหานะครับของ เจอน้ำท่วมอะไรมาท่านก็ติดต่อกับเกษตรจังหวัดก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ส่วน โครงการที่2ครับก็คือโครงการสกัดการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชหรือว่าเชื้อราและก็การสนับสนุนพันธุ์พืชนะครับและการมีปัจจัยการผลิตเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการประสบภัยพิบัติปี 67 และก็ 68 นะครับจำนวนประมาณ421 ล้านบาทครับที่เหลือก็จะเป็นโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้เลี้ยงหม่อนไหมเป็นต้นนะครับโครงการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยของกรมปศุสัตว์เป็นต้นโครงการส่งเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมงการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกและกระชังบกเป็นต้นนะครับซึ่งยังเหลืออีก2โครงการก็คือโครงการยกระดับปรับระดับพื้นที่เกษตรกรฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและน้ำลดลงไปในช่วงปีนี้แล้วนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีโครงการอีกหนึ่งโครงการครับก็คือการซ่อมแซมและฟื้นฟูเครื่องจักรกลเกษตร ขนาดเล็กหลังน้ำท่วมผมไล่ยาวมาเนี่ยนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นวงกว้างประมาณสัก 2,500 ล้านบาทนะครับหลายจังหวัดนั้นทราบดีอยู่แล้วว่าท่านประสบอุทกภัยและท่านรู้อยู่แล้วว่าจะต้องติดต่อแบบไหนอย่างไรท่านฟังข่าวดีจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วท่านก็ประสานงานติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ฟังครับมาที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับการเป็นผู้นำประเทศนี่สำคัญตรงที่ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวบนโลกใบนี้นะครับเรามีเกือบ200ประเทศเพราะฉะนั้นความร่วมมือระหว่างกันปัญหาที่มันเกี่ยวพันกันเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นภาคเหนือของเราเลยขึ้นไปฝั่งซ้ายพม่าฝั่งขวาลาวเลยขึ้นไปประเทศจีนครับทางซ้ายก็อินเดียปากีสถานเนปาลทางขวาของเราเลยขึ้นไปก็ไปเจอพวกเวียดนามไล่ขึ้นไปจนถึงฮ่องกงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแน่นอนครับแกนโลกของเรามันเอียงเวลาน้ำไหลมันจะลงจากทิศเหนือลงมาทิศใต้ครับเพราะฉะนั้นการประชุมร่วมกันเนี่ยสำคัญ บางคนก็คิดว่าเอ๊ะประเทศไทยเราไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องไปจับมือจับไม้กับประเทศอื่นเลยบางคนบอกว่าโอ้โหไม่ได้เลยเพราะว่าการทำมาค้าขายขายในบ้านของเราเนี่ยคนแค่66ล้านคนก็ไม่พอหรอกครับที่จะหารายได้เข้าประเทศเพราะฉะนั้นการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธและพฤหัสที่ผ่านมานี่เองครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางไปประชุมที่นครคุนหมิงประเทศจีนคุนหมิงเนี่ยห่างจากเมืองไทยเนี่ยโอ้สมัยก่อนผมขับมอเตอร์ไซค์ขับรถไปเที่ยวบ่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถนนเส้นทางดีแล้วเราไม่มีพรมแดนเชื่อมกับคุนหมิง แต่มันใกล้มากประมาณนักเกือบ200กิโลเมตรก็ถึงประเทศจีนแล้วนะครับที่มณฑลยูนนานถ้าวิ่งจากกรุงเทพมหานครท่านผู้ฟังหันหน้าขึ้นทิศเหนือนะครับ ทางซ้ายพม่าเราเรียกกันว่าตรงนั้นเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำนึกออกนะครับอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วออกตรงนั้นแหละครับข้ามไปแล้วก็วิ่งต่อเนื่องไปจนถึงชายแดนที่เขาเรียกกันว่าชายแดนบ่อเต็นของลาว จากนั้นก็เข้าไปสู่ประเทศจีนสมัยก่อนเป็นทางวิ่งเลาะเขาไปกว่าจะไปถึงคุนหมิงผ่าน12ปันนาต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าอะไรแถวนั้นนะครับเราก็นั่งรถ ไปได้ที่เส้นทางที่เราเรียกกันว่าทางด่วนสายใหม่ก็คือ R3A การเดินทางของท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ได้ไปด้วยรถยนต์นะครับผมฉายภาพให้ท่านผู้ฟังได้ฟังท่านเดินทางไปถึงนครคุนหมิงครับเพื่อร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง ฟังอย่างนี้แล้วพอเข้าใจนะครับน้ำจากภาคเหนือโทษครับน้ำจากภาคเหนือของประเทศจีนเราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ Yellow River แม่น้ำเหลืองแยงซีเกียงอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไหลลงมาทางทิศใต้ครับแน่นอนครับ ถ้าน้ำมันมามาก ไทยลาวกัมพูชาพม่าก็ได้รับผลกระทบการประชุมในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการประชุมสำคัญครับก็คือมีประเทศจีนโดยเฉพาะมณฑลยูนนานเข้าร่วมหมายความว่ามีทั้งหมด6ประเทศครับลุ่มแม่น้ำแห่งนี้มี1จีนไทย ลาวกัมพูชาเวียดนามและพม่าหรือว่าเมียนมาในปัจจุบันครับ5+1ได้พูดคุยกันถึงทิศทางในการแก้ไขปัญหาที่หลากหลายครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหายาเสพติดเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำเรื่องของการสแกมเมอร์อะไรต่างๆการหลอกลวงกันเยอะแยะ call center ขนาดผมเนี่ยนะสัปดาห์หนึ่งต้องมาแล้ว2รายอารมณ์ดีผมก็โทรศัพท์แล้วก็ฟังคุยไปแต่อย่าไปกดอะไรที่เขาลิงก์เข้ามาเด็ดขาดนะท่านฟังท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันมาหลากหลายรูปแบบเหลือเกินทั้ง SMS เลียนละม้ายคล้ายกับธนาคาร บางที SMS เลียนแบบเหมือนกับระบบโทรศัพท์เลยคุณได้สิทธิ์นั้นคุณได้สิทธิ์นี้เลียนแบบบริษัทรถยนต์บางยี่ห้อคุณได้สิทธิ์นี้ในการเช็คศูนย์โน่นนี่นั่นลิงก์เข้าไปหรือว่ากดเข้าไปตายสถานเดียวคือเจ๊งสถานเดียวนะครับก็ขอเตือนภัยให้กับท่านผู้ฟังอย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกที่เขาส่งเข้ามาใครคุยมาก็คิดว่าของฟรีไม่มีในโลกนะครับแหมจะเอานั่นมาให้ก่อนจะเอานี่มาให้ก่อนแล้วจะได้ทีหลังเนี่ยอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเตือนให้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปประชุมครับ เป็นการประชุม2ครั้งครั้งที่8จะมีจีนร่วมด้วยนะครับและครั้งที่10ก็คือมีเฉพาะประเทศ5ประเทศครับก็คือไทยลาวกัมพูชาเวียดนามและเมียนมามีการพูดคุยกันหัวข้อสำคัญครับนั่นก็คือ ในประเด็นที่พูดกันถึงเรื่องอาชญากรรมข้ามพรมแดนครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ แถลงการนะครับในเวทีประชุมน่าสนใจครับท่านบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เราสามารถดำเนินการเขาเรียกใช้ระบบการโอนเงินข้ามประเทศได้แล้วยกตัวอย่างเช่นใครมาทำมาหากินในประเทศไทยทำงานเสร็จได้เงินเดือนอยากจะโอนกลับไปในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนี้ก็ใช้ระบบโอนอิเล็กทรอนิกส์ได้มีความมั่นคงและปลอดภัยอยู่สมัยก่อนคิดเยอะครับโอนไปมันจะไปถึงไหมมันมีแต่ตัวเลขแม่ฉันพ่อฉันปู่ย่าตายายฉันอยู่ตรงนั้นเนี่ยฉันจะได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็สรุปแล้วสามารถที่จะดำเนินการได้ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีครับในฐานะผู้นำของประเทศไทยครับที่ท่านเดินทางไปประชุม1วันนะครับค้าง1คืนไปตอนช่วงสักบ่ายๆไปถึงก็ประชุมกับผู้ว่าของมณฑลยูนานขออภัยครับแล้วก็พูดคุยกันจากนั้นวันพฤหัสช่วงเช้าก็ประชุมตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นแล้วก็เดินทางกลับมากรุงเทพมหานครครับลองฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีครับ
หัวข้อหลักของการประชุมครั้งนี้ที่กำหนดไว้ว่าเราจะมุ่งสู่การเป็นประชาคมที่ดีกว่าด้วยการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนั้นเหมาะสมกับยุคสมัยและส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนา โดยใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อนำไปสู่การเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนทั่วทั้งภูมิภาค โดยสอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทย ในการเป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งร่วมกันหรือ Active Promoter of Peace and Common Prosperity โดยการประชุมครั้งนี้มี มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมที่มีความสอดคล้องกับแนวทางของประเทศไทยที่มุ่งขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลให้เกิดขึ้นทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างครอบคลุมและยั่งยืน นอกจากนี้ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวสู่การเป็นสังคมไร้เงินสด โดยใช้ระบบดิจิทัลสำหรับการรับและโอนเงินที่เรียกว่าพร้อมเพย์และการชำระเงินผ่าน QR Code ข้ามพรมแดน เราเชื่อว่าเทคโนโลยีทางการเงินที่ควบคู่ไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมให้ทันสมัยจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและส่งเสริมสภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรม ดิฉันมั่นใจว่าการประชุมในวันนี้จะส่งเสริมให้ความพยายามร่วมกันของเราเข้มแข็งยิ่งขึ้น และเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและการบูรณาการระดับภูมิภาค ความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของเราจะขับเคลื่อนภูมิภาคกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงสู่การเป็นอนุภาคที่มีการบูรณาการมากขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองยั่งยืน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณค่ะ
และนั่นก็คือท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับในการเดินทางในฐานะผู้แทนของประเทศไทยครับประเทศต้องมีผู้นำและผู้นำต้องไปเจรจาความหาสิ่งดีๆกลับเข้ามาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดครับ กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับคีย์คำง่ายๆเข้าไปในระบบครับไม่ว่าจะเป็น Google ท่านก็คีย์คำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าแค่นี้ท่านก็สามารถที่จะรับฟังและรับชมผ่านทาง Facebook แล้วก็ผ่านทางช่องทางเยอะแยะมากมายของกรมประชาสัมพันธ์นะครับท่านฟังครับเรื่องของเกาะกูดเนี่ยนะครับเราก็ได้ยินกันมานานนมเหลือเกินนะครับแต่ว่าสถานการณ์โลกสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้เรามองกันแต่มุมมองหนึ่งครับว่าเอ๊ะ ตกลงเนี่ยนะถ้า100กว่าปีที่แล้ว200กว่าปีที่แล้วเนี่ยจะยึดครองประเภทไหนโทษครับจะยึดครองประเทศใดแบบไหนอย่างไรเนี่ย มันต้องใช้กำลังเข้าไปรบแล้วก็ยึดครองดินแดนแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันมีปัญหาระหว่างกันทั่วโลกครับไม่ว่าเป็นประเทศใดก็แล้วแต่ในยุโรปนี่ก็เยอะนะฮะหลังๆในยุโรปเนี่ยรบกันมาแทบเป็นแทบตายเป็นร้อยเป็นพันปีสุดท้ายก็ไม่มีพรมแดนและเกิดสหภาพยุโรปหรือว่า EU กันใครจะไปลงที่อัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ก็ขับรถไปกรุงบรุสเซลของเบลเยียมได้อยากจะไปปารีสก็ขับต่อไปได้เลยไม่มีตม.ไม่มีด่านอะไรใดๆทั้งสิ้นครับมีแค่ป้ายบอกทางว่า Welcome to Paris Welcome to Germany อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น โลกมันก็เกิดการเจรจากันและพูดคุยกันมากขึ้นครับผมเท้าความเรื่องนี้นิดเดียวครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ส่งกันในโซเชียลมีเดียเยอะนะครับก็คือเรื่องของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ125ก็ลองเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์กันเล็กน้อยนะครับในสมัยก่อนเนี่ย100-200 ปีที่แล้วเนี่ยท่านฟังครับเขาก็จะมีการบุกรุกกันก็คือล่าอาณานิคมด้วยวิธีการต่างๆใครเก่งเรือก็เดินเรือออกทางมหาสมุทรครับไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสสเปนอังกฤษหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสแน่นอนครับทุกประเทศทั่วโลกใน 200-300 ปีที่แล้วเนี่ยก็ใช้วิธีการล่าอาณานิคมด้วยการเดินทางโดยทางเรือแล้วก็เข้ามาสู่ประเทศต่างๆในภูมิภาคทั่วโลกครับเราจะเห็นได้ว่าหลายประเทศก็ใช้ภาษาเหมือนกับประเทศสเปนหลายประเทศใช้ภาษาแบบโปรตุเกสหลายประเทศใช้ภาษาแบบเยอรมันอังกฤษก็สุดแท้แล้วแต่ครับแต่ที่ผมบอกก็คือในพื้นที่แหลมทองบ้านเราเนี่ยนะครับฝั่งตะวันออกเราฝั่งครับฝั่งตะวันออกเนี่ยมีการผนวกดินแดนที่เราเรียกกันว่าประเทศอินโดจีนนะครับก็คือเวียดนามลาวและกัมพูชา ส่วนฝั่งซ้ายนะครับหันหน้าขึ้นทิศเหนือนะครับฝั่งซ้ายก็มีการผนวกดินแดนเป็นอาณานิคมของราชอาณาจักรเรารู้จักกันดีนะครับก็คืออังกฤษในปัจจุบันนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือพม่าในอดีต อินเดีย แล้วก็อีกหลากหลายประเทศครับ ประเทศไทยอยู่ตรงกลางครับ และแน่นอนครับเมื่อถูกประชิดติดชายแดน เราก็ต้องมีการเจรจาความกันครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเสียพื้นที่สำคัญนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือประมาณสักรศ125 ทางฝั่งตะวันออก ถ้าเกิดท่านเคยไปแถวแถวปอยเปตจังหวัดปราจีนบุรี หรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเป็นอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็สร้างจังหวัดใหม่ขึ้นมาก็คือจังหวัดสระแก้ว จากปอยเปตวิ่งตรงไปเนี่ยนะครับก็จะเจอเมืองที่เรียกกันว่าเมืองศรีโสพลนะครับจากนั้นเลยไปหน่อยก็จะเจอเมืองที่เป็นที่ตั้งของนครวัด